สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับ ท่านลูกค้าที่อยู่จังหวัดแพร่นี่แหละครับ ก็ท่านซื้อมาประมาณนานแล้วครับประมาณสองปีแล้วนะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมเนาะท่านเผาว่างจากทำไร่นาท่านก็มาเผาทุกวันครับ นี่คือไฟติดจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าท่านซื้อเดือนไหนนะครับ แต่ว่าจะสองปีแล้ว คุณลุงครับ นี่ซื้อมานี่เกือบสองปีแล้วเนาะ
ของเยอะก็เนี่ย
เออแล้วได้นับครั้งไหมครับว่าใช้ได้นานเท่าไหร่
โอ้ ว่าอยากสองสองร้อยสองร้อยเต่าแล้วก็สองร้อยข้างมันก็
ประมาณสองร้อยครั้งแล้วเนาะ
สองร้อยข้างเนาะ
โอ้
ปีกว่าสองปีแล้ว
อ๋อครับ
ก็มีสองปีแล้วเนี่ย
แล้วขายถ่านเป็นไงบ้างครับ ขายดีเนาะคนสั่งเยอะไหมครับ
โอ้ ไปบ่วันบ่ไหวหลังมันก็ตอนนี้ก็ได้สี่ร้อยสี่ร้อยกว่า
โอ้ทำเป็นถุงละสิบบาทเหรอครับ
ถึงสิบบาท
โอ้นี่นะครับ ท่านสมาชิกครับ นี่คือเป็นอาชีพเสริมอยู่กับบ้านนะครับ คุณลุงนี่อายุหกสิบกว่าแล้วนะครับหกสิบกว่าแล้วหกสิบห้านะเขาตั้งแต่ซื้อผมประมาณสองปีแล้วนะครับ ก็ใช้มานาน ก็เผาเกือบทุกวันนะครับ ในวันที่ว่างเนี่ยแต่ก็ควันก็ไม่ค่อยมีหรอกครับ เผาอยู่ในสวนหลังบ้านแบบนี้ครับ ดูแล้วดูถ่าน อันนี้ไม้มะขามครับหนึ่งเตาอ่าเดี๋ยวผมจะดูให้ดูถ่านที่คุณลุงไปจับใส่ถุงสิบบาทให้ดูนะครับ อ่านี่ครับ ถุงสิบบาท ก็ถือว่าถุงใหญ่พอสมควรนะครับ เตาหนึ่งได้สามสิบสี่สามสิบห้าถุง เตาหนึ่งก็คือจะได้อยู่สามร้อยห้าสิบบาท ถุงละสิบบาท ก็เป็นงานอดิเรกนะครับ คือไม้ตำไร่ตำสวน ไม้ลำไย ไม้เงาะ แบบนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมอยู่กับบ้าน เผาช่วงเช้าแล้วก็จะตอนเที่ยงก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนบ่ายแล้วก็ไปทำอย่างอื่น คุณลุงตื่นเช้าครับแต่ตื่นตีสี่ตีห้าทุกวัน นี่ฮะ ได้ผลจริงๆทำได้จริงนะครับ คือทำมาก็จะสองปีแล้วนะครับ ก็อยากจะมาถ่ายให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพเสริมอีกทางหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ